เราจะมาบอกหมดเลยว่าเรากินยังไงดูแลตัวเองยังไงทำไมถึงหุ่นดีแล้วทำยังไงถึงผอมอย่างนี้
ผมเคยกินยาบล็อกไขมันนะคะ แล้วก็เคยกินยาที่แบบช่วยให้มันถ่ายออกมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำ IF ก็เคย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ออม
อ๋อม Channel ค่ะ
Channel ค่ะ
เห็นตรงหน้าเราแบบนี้
วันนี้ของกินเยอะมากค่ะคุณน้อง
คือหิวมาก
คืออะไรเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องอะไรทำไมของกิน
เราจะมาพูดอ๋อมคิดว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดแล้ว
สุขภาพดี เออจริงเราจะมาบอกหมดเลยว่าเรากินยังไงดูแลตัวเองยังไงทำไมถึงหุ่นดีแล้วทำยังไงถึงผอมอย่างนี้
ใช่แต่ขอบอกก่อนนะ อันนี้คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื่องจากว่า
ซึ่งเป็นสไตล์เรา
อันนี้คือวิธีที่อ๋อมมาลองแล้วอ๋อมรู้สึกว่ามัน work กับอ๋อมโอเคปะ
ใช่บางคนก็ไม่เหมือนกันเราก็คือต้องลองไฟล์หา way ว่ามันเหมาะกับเราแบบไหนแล้วออมก็คือเป็นวิธีของออมเหมือนกันก็อาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าเข้ากับคนอื่นหรือเปล่าแต่เราใช้แล้วมันเกิดผล
ใช่ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดอ๋อมขอพูดนิดนึงว่าด้านหน้าของเราคืออะไรคะ
คุณน้องน่ากินมากฉันหิวมากคือสลัดนั่นเองนะคะที่เรากินเป็นประจำจากร้าน
กรีนสลัดใช
กรีนสลัดนั่นเอง่ คือร้านเนี้ยจะบอกว่าออมชอบมากเพราะหนึ่งคือวัตถุดิบดีมากจริงๆแล้วก็คือแบบน้ำสลัดคืออร่อยมาก
คืออ๋อมจะบอกเลยว่าอ๋อมมาสั่งอันเนี้ยมาคอร์สที่3แล้วนะอันนี้คือกินจริงๆ
กินจริงอะไรจริง
แล้วคือกรีนสลัดอะข้อดีคือเขาอะ ให้สลัดที่แบบไม่ซ้ำเลย
ใช่คือมันไม่จำเจเลย
น้ำสลัดอะไม่ซ้ำเลยคือมีทั้งหมดแบบ8แบบอย่างวันนี้ที่ผมจะกินคือสลัดแซลมอนของพี่ออมคืออะไรคะ
เป็นสลัดพิซซ่าของโปรดของดิฉันนะคะคือสุดมากแล้วคือจะบอกว่าได้คุยกับเจ้าของเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบกินเยอะแล้วไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองก็เลยหันมาทำสลัดที่จะเหมือนแบบว่าปรุงให้กับเหมือนคนในครอบครัวได้กินก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดวัตถุดิบดีแล้วก็แตกต่างไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอน
คือสุด ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นก็คืออะเราก็จะขออนุญาตกินไปแล้วก็พูดคุยไปว่าวิธีลดความอ้วนของอ๋อมกับพี่ออมเนี่ยทำยังไงบ้าง
ใช่ ทำยังไงบ้างถูกต้อง
ซึ่งก่อนอื่นนะจ๊ะดิฉันขอแจกน้ำจิ้มก่อนเพราะฉันหิวเธอเอาพิซซ่าไป
โอเคฉันก็หิวแต่รู้แต่ว่าเขามีหน้าร้านด้วยนะมีที่ทองหล่อกับที่อารีสองที่ซึ่งที่อารีอะร้านตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลน่ารักมากแล้วก็มีแบบครัวที่แบบปรุงให้เราเห็นเลยอะคือทำแบบสดสะอาดมากแล้วก็ส่งต่างจังหวัดด้วยเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถสั่งมาทานได้คือจะบอกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ดีงามมากแล้วออมก็ออกมากินตลอดคือออมแบบเป็นคนกินสลัดยากเว้ยจริงๆเพราะถ้าน้ำซอสไม่อร่อยออมจะกินไม่ได้แต่อันเนี้ยคือน้ำซอสเขาอร่อยมากและที่สำคัญคือมันอิ่มเพราะอะไรรู้ป่ะเธอ แต่ละวันเขาให้โยเกิร์ตแบบนี้มาด้วย
เธอพูดเลยว่าฉันอร่อยมาก
เขาให้โยเกิร์ตเขาให้ของว่างเรามาด้วยคือหนึ่งวันเขาจะมีสลัดทั้งหมด3มื้อแล้วอิ่มแน่นอนมีของว่าง
ของว่างซึ่งวันนี้อ๋อมกินเป็นโยเกิร์ตรสพีชนะคะส่วนพี่ออมจะกินเป็นโยเกิร์ตรสบลูเบอรี่
อืม ถูกต้อง
ออกมาคนน้ำหนักสูงสุดคือ57ซึ่งตอนนี้นะคะชั่งเมื่อเช้า 50.2 ปรบมือค่ะ
ห้างลงไป7 โลเลยเหรอ
ถูกแต่
ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยฉันลงไป7โล
คือออกมาเป็นคนที่ค่อยๆลงนะคือไม่ใช่แบบ3เดือนแล้วฉันลด7โลไม่ใช่คือจะไปเรื่อยๆแต่ข้อดีในความรู้สึกออกมาคือมันไม่โยโย่พี่ออมเข้าใจใช่ปะ
อืม
คือออกมาค่อยๆลงซึ่งผมจะบอกเลยว่าออกมาลองหลายอย่างมากออกมาเคยกินยาบล็อกไขมันก็เคย แม่รู้ต้องแม่อย่าด่านะคะเคยกินยาบล็อกไขมันที่แบบถ่ายออกมาแล้วเป็นน้ำมันอย่างนั้นนะคือหัวเราะแล้วมันก็ออกมาคือขอโทษนะที่กินข้าวอยู่
เออ ฉันจำเหตุการณ์นั้นได้ อ๋อมหัวเราะอยู่แล้วก็ปรูดไปเลยอย่างนี้จำได้
เข้าใจปะคือการที่เราเอาอะไรเข้าไปในร่างกายโดยที่มันไม่ใช่ของที่เป็นธรรมชาติอะ
จริง
มันจะไม่ดีต่อร่างกายเรา
อ๋อมจะทำอะไรบ้างอ่ะเธอทำเยอะนะ
อ๋อมเคยกินยาบล็อกไขมันนะคะแล้วก็เคยกินยาที่แบบช่วยให้มันถ่ายออกมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำ IF ก็เคยแต่ไอพวกทำปากกาจิ้มพุงไม่เคยคีโตอย่างเงี้ยยังไม่เคยทำนะคะเคยทำ IF แบบ6ชั่วโมงอะแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ work เหมือนกันคือทำไปแล้วมันก็ไม่ลงกินอาหาร
อืม
clean แบบหลายคอร์สมากๆคือเยอะมากๆกินแบบติดต่อกันแบบ4เดือนอย่างเงี้ยก็เคยก็รู้สึกว่ามันก็ลงแต่พอแบบอ่ะหยุดกินมันก็กลับมาเหมือนเดิมทีเนี้ยก็เลยได้รู้แล้วว่าสำหรับออกมาสิ่งที่ work อะคือการที่ออกมา กินแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
อืม
คือหมายถึงว่าออกมาค้นพบแล้วว่าเฮ้ยการกินอะมันสำคัญจริงๆถึง 70% ส่วนการออกกำลังกายออกรู้สึกว่า
ใช่ กินสำคัญมากนะ
ประมาณ 30%
ใช่คือออกกำลังกายก็ช่วย แต่ถ้าคุณออกกำลังแล้วคุณกินเหมือนเดิม ร่างกายคุณจะเหมือนเดิมแน่นอน อันนี้เทรนเนอร์ฉันก็บอกเหมือนกัน คือสำคัญคืออยู่ที่การกิน เราต้องรู้ว่าเราอะกินได้แค่ไหน คือจริงๆแล้วอะอย่างเราอย่างเงี้ย ถ้าอยากลดน้ำหนักก็คือควรกินประมาณ 1,200 แคลอรี่ต่อวัน ซึ่งสลัดอันเนี้ยคือประมาณนั้นเลย คือกิน3มื้อ หรือถ้าอยากสร้างกล้ามเนื้อจริงๆเอาว่าประมาณ 1,500 แคลอรี่คือกำลังดี คือทำให้เรามีกล้ามเนื้อด้วย
อ๋อมจะบอกว่าออกมาลองกินคลีนน่าจะประมาณ5ร้าน
อ๋อ กินมาหลายร้านมาก
ขอไม่เอ่ยชื่อแต่บางร้านที่กินอ่ะคือกินแล้วแบบท้องเสียหนักมากคือเหมือนใส่ยาถ่ายให้ฉัน่อะเข้าใจใช่ปะ
อ๋อเออใช เออนึกออก
แล้วก็รู้สึกว่าแบบอาหารที่มันต้องอยู่ในตู้เย็นนะแล้วเอาออกมาไมโครเวฟอะ มันอาจจะไม่ work
อืมมันไม่สด
แต่อย่างสลัดอะคือมันเป็นผักสดไงพี่อมเข้าใจใช่ปะแล้วกุ้งหรืออะไรเงี้ยเขาต้มมาให้แล้วเราก็สามารถเอาไปลวกอีกแป๊บหนึ่งก็ได้
อืม
แค่นั้นหรือที่จริงถ้าเราไม่ลวกเราก็สามารถทานได้เลยรู้สึกว่าแบบนี้ดีแล้วคือจากที่ออกมากินมา3คอร์สอะออกไม่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องร่วงหรืออะไรอย่างนี้เลยคือออกมาขับถ่ายทุกเช้าอย่างเป็นประจำโอเคอาหารคลีนนะถ้ากินก็ต้องเลือกนะคะไม่ก็ทำเองอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวอ๋อมเนี่ยคือออกมาเป็นคนที่ไม่ค่อยทานขนมหรือว่า ของหวานมากนะแอลกอฮอล์เราไม่ดื่มอยู่แล้ว
คือเราไม่กินแอลกอฮอล์ด้วย เราไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยแล้วก็ของหวานไม่ค่อยกินชานมไข่มุกอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อย
ก็มีกินแต่ก็กินบ้างนานๆทีแต่มาจะบอกทุกคนก่อนว่าที่จริงการลดน้ำหนักไม่ได้ยากอย่างที่คิดคือบางคนอาจจะคิดว่าการลดน้ำหนักฉันต้องทรมานฉันต้องกินข้าวแค่วันละมื้อ2มื้อ
แต่กินน้อยกินน้อยมาก ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
ใช่ไม่ใช่เลยอ๋อมน้ำหนัก maintain อ่ะ50อาจจะมี51บ้าง 51.2 อะไรประมาณนี้ในมื้อที่แบบอ๋อมกินหนักๆก็อาจจะมีขึ้นไปบ้างแต่ก็คืออยู่ประมาณนี้ maintain นะคะบวกลบ1โล
อืม
ก็คือปกติอะตอนเช้าอะผมจะดูเลยว่าถ้าสมมติวันไหนอะที่ออกมาทำงานปกติไม่ได้ออกจากบ้าน ผมก็จะกินเช้าเป็นสลัดเที่ยงก็คือจะกินอาหารปกติเลยนะคะคือกินให้อิ่มแต่พยายามลดน้ำมันหรือว่าพวกกะเพราอ่ะผมจะใช้เป็นผัดน้ำเปล่าแทนก็คือกินให้อิ่มแต่ไม่ได้จุกนะทุกคนต้องแยกแยะคำว่าอิ่มกับจุก
อืม ใช่
ให้ถูกนะคะ ส่วนตอนเย็นน่ะอ๋อมก็จะกลับมากินมื้อเบาๆก็อาจจะเป็นสลัดหรือกินเป็นสเต็กปลาอะไรประมาณนี้แบบเบา
ก็คือลดแป้งลดน้ำตาล
ๆใช่แต่ถ้าสมมติวันไหนที่อ๋อมจะออกจากบ้านไปตอนเย็นที่อ๋อมต้องไปสังสรรค์หรืออ๋อมจองร้านอาหารไว้อะมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงอ๋อมจะมาเปลี่ยนมากินพวกสลัดแบบกรีนสลัดอะไรอย่างนี้แทนแล้วมื้อเย็นอ๋อมก็จะกินได้ตามใจ คือออกมาจะพยายาม weight balance ร่างกายว่ามื้อนี้กินเยอะมื้อถัดไปจะกินน้อยลงแต่ออมจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอดแบบหิวแบบทรมานกินแค่เหลือวันละหนึ่งมื้ออะไรออมจะไม่ทำแบบนั้น
ใช่ ฉันก็ไม่เคยทำเลย เพราะว่าฉันเป็นคนที่อาหารคือทุกสิ่ง ตอนที่ออมแต่งงานออมก็ไม่เคยอดอาหาร ออมกินทุกอย่างเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าลดปริมาณลง คือข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินเหมือนเดิมตอมอ่ะจะซีเรียสที่ข้าวเย็น ก็คือปกติออมเป็นคนกินข้าวเย็นหนักเว้ย เช่นแบบปิ้งย่างชาบู พิซซ่า blah blah นี่ของโปรดออมมาก แต่พอเราอยากลดน้ำหนักใช่ไหม แล้วก็จะลดพวกนั้นลง แล้วก็จะเปลี่ยนมากินเป็นสลัดแทนในช่วงเย็น จะบอกว่าทำแค่นี้เลยนะ คือออกมากินสลัดช่วงเย็นประมาณแบบ1อาทิตย์อะคือน้ำหนักลงเลยเว้ย เห็นผลเลยว่าแบบพุงลดลงแบบหน้าท้องแบนราบ แล้วคือจริงๆเราไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสเรื่องการชั่งน้ำหนักจนเกินไปนะ คือจริงๆคือเอามาคุยกับเทรนเนอร์ว่าบางทีอะน้ำหนักเราอะมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้คืออาจจะหนักที่กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย บางคนคือชั่งน้ำหนักแล้วซีเรียสไง แต่ความจริงอะเราอาจจะลองวัดจากว่าถ้าเราใส่กางเกงใช่ไหมตัวเดิมแล้วมันใส่ได้เหมือนเดิม บางทีก็อาจจะเท่ากับว่าเราหุ่นเหมือนเดิม คือเอามาใช้วิธีนั้น คือออมจะมีกางเกงตัวนึงที่เอามาใส่แล้วใส่ได้อยู่แสดงว่าฉันยังหุ่นเท่าเดิม แต่ถามว่าน้ำหนักออมอะขึ้นไหม คือขึ้นนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อออมมากขึ้นออมออกกำลังกายมากขึ้น ตอนนี้ออมก็เลยแบบเลิกชั่งน้ำหนักไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาดูที่ว่า ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเทียบกับการแต่งตัว การใส่เสื้อผ้าของเรา แล้วก็เปลี่ยนวิธีการกิน ก็คือกินของที่มีประโยชน์มากขึ้น แต่ถ้าคุณอดอาหารเมื่อไหร่นะ จะบอกเลยว่าคุณมีโอกาสโยโย่แน่นอน
โยโย่
มีโอกาสสูงมากๆที่จะโยโย่ และการอดอาหารไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการลดน้ำหนัก การที่จะลดน้ำหนักจริงอ่ะ คือขึ้นอยู่กับร่างกายเราและความเขาเรียกว่าอะไร ความมุ่งมั่นตั้งใจและความมีวินัย และเราต้องเน้นธรรมชาติ บางคนอาจจะแบบไปฉีดหรือทำนู่นทำนี่ใช่ไหม ออมไม่เคยทำเลย จะบอกว่าออมไม่เคยพึ่งวิทยาศาสตร์เลย ไม่เคยกินยาลดความอ้วน ไม่เคยฉีด ไม่เคยอะไรทั้งนั้น คือทุกอย่างก็คือต้องเป็นเกี่ยวกับร่างกายเราจริงๆ คือขึ้นอยู่กับการกินจริงๆ
คือส่วนตัวนะอ๋อมลองมาเยอะอ๋อมขอแนะนำก่อนคือนี่ความคิดอ๋อมนะอ๋อมไม่อยากให้ใครอ่ะใช้วิธีเอาเคมีหรือเข้าไปในร่างกายเพราะเราไม่รู้ว่าในอ่นาคตมันจะส่งผลอะไรกับร่างกายเรานะสองคือที่พี่ออมพูดอ่ะมันจะขัดกับนิดนึงอันนี้คือวิธีพี่ออมกับพี่อ๋อมมันจะไม่เหมือนกันนะคืออ๋อมมาชั่งน้ำหนักทุกเช้าในเวลาที่เดิม
ใช จะเป็นยังไง ใช่ ออกมาชั่งน้ำหนักออกไม่ชั่ง
อ๋อมชั่งน้ำหนักทุกเช้าเพื่อที่ว่า อ๋อมมาจะได้รู้ตัวเองนะคือใครทำตามวิธีออกมาก็จะได้รู้ตัวเองแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันขึ้นไปแบบโลกว่า 1.5 อะไรเงี้ยเราจะต้องเริ่มคุมแล้วโดยการจะกินสลัดกินแซลมอนอย่างเงี้ยกินกุ้งกินสลัดพิซซ่าสลัดผลไม้อะไรอย่างงี้นะคะซึ่งผมจะบอกว่าไม่มีทางที่น้ำหนักคุณอ่ะจะลงเป็นกราฟแบบนี้ไม่มีทางวิธีการลงของน้ำหนักอ่ะจะลงคล้ายๆกับ wave จะลงเหมือนคลื่นเช่นวันนี้ผม 50.2 พรุ่งนี้อาจจะ 50.5 ก็ได้อีกวันหนึ่งอาจจะเหลือ 50.1 อีกวันหนึ่งอาจจะขึ้นมาเป็น 50.5 เหมือนเดิมมันจะค่อนข้างลงเป็นเหมือนคลื่นเพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจในจุดนี้ก่อนอย่าเครียดมากจนเกินไป
อืมใช่แบบที่เราเกิดมากินอย่างเดียว
แล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆคือออกมาเป็นคนดื่มน้ำเยอะมากวันหนึ่งประมาณ3ลิตรออมจะดื่มน้ำเปล่านะคะออมจะไม่ดื่มน้ำเย็นอยู่แล้วปกติแล้วระหว่างวันระหว่างทำงานอย่างเงี้ยออมจะดื่มน้ำเยอะมากคือมันจะช่วยดีท็อกซ์ร่างกายด้วยแล้วก็ช่วยลดอาการหิวโหยต่างๆของเราได้ออมว่าส่วนหนึ่ง
อืม
ทำให้อิ่มเร็วขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ออกมาอยากแนะนำเลยคือมื้อเที่ยงที่ผมบอกอะว่าสามารถทานอะไรก็ได้อันนั้นอะก๋วยเตี๋ยวสุกี้
ก๋วยเตี๋ยว work นะเส้นเล็ก
ข้าวต่างๆที่ ไม่ได้ใส่น้ำมันหรือถ้าสมมติเราทำงานออฟฟิศเราต้องทานพวกข้าวราดแกงแนะนำให้เอาแกงแยกออกไปถ้วยนึงเวลาเราตักราดใช่ไหมเราก็เอาแกงน้อยหน่อยเพราะแกงส่วนใหญ่จะมีกระทงกะทิถูกไหมเราก็ตักแต่เนื้อสัตว์อาจจะมีน้ำแกงเหยาะนิดนึงได้ ไก่ย่างส้มตำทานได้นะจ๊ะเราไม่ได้อดขนาดว่าหูเราต้องกินคลีนตลอดทุกวันทุกมื้อมันก็ไม่ใช่เนาะเราก็เป็นคนที่ชอบกินเราก็จะค่อนข้างเข้าใจคือกินได้แต่ควบคุมปริมาณอะไรที่ลดของทอดได้ก็ลดเปลี่ยนมาเป็นอย่างอื่น
เออของทอดจำเป็นต้องลดหรือขนมอย่างเงี้ยควรลด
เปลี่ยนใส่ air fry แทนอะไรเงี้ยก็กรอบเหมือนกันคืออะไรที่เราทำได้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องขนาดไข่ต้ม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 อันเนี้ยก็ไม่ไหวเข้าใจใช่ปะ
อืมใช่
คือจะพยายามทำอะไรที่มันแบบค่อนข้าง balance กับร่างกายเราไม่ให้เราเครียดมากจนเกินไป คือถ้าสมมติเครียดมากเกินอ่ะร่างกายเราจะรู้แล้วแล้วก็หลั่งสารอะไรบางอย่างมาทำให้เราอ่ะยิ่งลดน้ำหนักไม่ลง
อืม
เข้าใจใช่ปะคืออย่างออกมา7โลอ่ะไม่ใช่ว่าปีหนึ่งแล้วมันหายไปนะคือผมทำไปเรื่อยๆและที่สำคัญเลยคือคุณห้ามทำตัวเป็นเทศบาลเด็ดขาด
คอยเก็บของเหลือจากเพื่อน
คือออกมา ทำตัวเป็นเทศบาลมาโดยตลอดเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างเสียดายของเวลาเราออกไปกินข้าวข้างนอก
ใช่อ๋อมจะเสียดายมากอ๋อมเป็นคนเก็บของทุกคนตลอด
พี่อมอะคือจะกินเหลือรู้ป่ะแม้กระทั่งแบบ
ฉันกินเหลือตลอด
ไก่หรืออะไรแบบนี้คือแต่ก่อนที่แบบพี่อมแทะไม่ละเอียดอะคืออมเอามากิน
อ๋อมก็มากิน
จริงๆผมมาเสียดายมากเว้ยแล้วผมรู้ตัวเลยว่าการที่ผมทำตัวเป็นเทศบาลในบางครั้งอะมันจะทำให้ออกมาอ้วน
ใช่เพราะเราจะเสียดายทุกอย่าง
ใช่คือเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณออกไปกินข้าวนอกบ้านและอาหารเหลือไม่ได้หมายความว่าให้ทิ้งแต่คุณอาจจะห่อกลับมาแล้วก็กินมื้อถัดไปเอา
เออใช่คือออมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีวินัยนั่นแหละต้องรู้ปากตัวเองว่าเมื่อไหร่ควรหยุดกินนะคะแล้วเมื่อไหร่คืออิ่มแล้วก็คือควรพอคุณไม่ต้องยัดทุกอย่างเข้าไปไม่ต้องเสียดายขนาดนั้นเพราะร่างกายเราก็สำคัญเหมือนกัน
เออใช่ อืม อืม
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องออกกำลังกายเพื่อนๆน่าจะอยากรู้ว่าออกมาเท่าไหร่แล้วที่เธอออกมากี่ปีกี่เดือนแล้ว
ออมออกมาหลายแบบมากออมก็ลองมาหลายแบบนะคะทั้งพิลาทิสเอย
อ๋อใช่อ๋อมเคยไปพิลาทิส
เวทเอยเต้นเอยกระโดดแทมโบลีนเอย
เออ
ลองหลายอย่างมากสิ่งที่ออมชอบนะออมชอบ weight คือทุกวันนี้ออมออก
เหมือนกัน
weight จันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ละ 3 วัน
เหมือนกันเออเหมือนกัน
พี่ออมก็จันทร์พุธศุกร์ปะ
ใช่จันทร์พุธศุกร์3 วันเหมือนกันแต่ออมมาออกมาก่อนออมคือออมออกมาตอนเนี้ยเข้าปีที่3แล้วคือจะบอกว่าร่างกายมันเริ่มเปลี่ยนแปลงประมาณปีครึ่งคือไม่ใช่แบบคุณออก2เดือนแล้วคุณเปลี่ยนเลยนะคือออมทำมาต่อเนื่องมากมีวินัยแล้วก็ทำมา3ปีไม่ใช่ทำแป๊บเดียวคือแต่ก่อนออมเป็นคนที่เหมือนแบบแขนหรือขาเงี้ยจะค่อนข้างมีความย้วย คือกล้ามเนื้อน้อยนึกออกปะการที่เราเวททำให้เรากล้ามเนื้อกระชับมากขึ้นตรงเอวหรือว่าตรงสะโพกตรงหน้าท้องอย่างเงี้ยก็กระชับมากขึ้นแล้วพอช่วงไหนที่เราไม่ได้ออกใช่ปะ กล้ามเนื้อมันยังคงอยู่นะทุกคนรู้ปะเพราะเราทำมาจนชินคือกล้ามเนื้อก็ยังคงแน่นอยู่ก็จะมีช่วงที่เราไม่ค่อยสบายก็ไม่ค่อยได้ออกใช่ไหมแต่ว่ากล้ามเนื้อเราก็ยังเหมือนเดิมแสดงว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะไม่สูญเปล่าเว้ยสิ่งที่เราทำมา3ปีอ่ะคือมันทำให้กล้ามเนื้อเราอ่ะแข็งแรงมากขึ้นนั่นน่ะคือสิ่งที่ออมต้องการเลยคือออมอ่ะไม่ได้ต้องการออกเพื่อให้ฉันผอมหรืออะไรอย่างนี้ต้องการออกเพื่อให้ฉันนะแข็งแรงและมีกล้ามเนื้อมากขึ้นนี่คือเป้าหมายของออมอืม
คือผมจะบอกว่าคนรีบจะออกกำลังกายอย่างทันทีแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะออกยังไงก็ได้นะคือไม่จำเป็นจะต้องเวทแบบเรา ออกตามที่คุณชอบ ถ้าคุณชอบวิ่งสวนสาธารณะคุณก็ไปวิ่ง คุณชอบเดินคุณก็ไปเดิน
เอาที่เราชอบ
แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆแบบอุ้ยทำงานหนักมากเหนื่อยแล้วกลับบ้านมาอยากนอนพัก แนะนำเลยง่ายๆ เช่น
เช่น
เดินขึ้นลงบันไดออฟฟิศไม่ต้องขึ้นลิฟต์
จริงเปลี่ยนวิถีหน่อย
เปลี่ยนวิถีคุณลงไปซีล็อกงานคุณก็เดินลงอะไรแบบนั้น แต่ถ้าสมมติโอ้ฉันอยู่ออฟฟิศชั้น60คุณก็เดินสักแบบ5ชั้นเพิ่มเป็น7ชั้นเพิ่มเป็น10ชั้นอะไร feel นั้นก็ได้คือ
อืม
คุณไม่ต้องเดินไปถึง60อันนั้นก็มากเกิน เข้าใจใช่ปะหรือการที่คุณกินอาหารนะคะ ปกติชอบทานน้ำหวานแล้วอาจจะลดจากชาไข่มุกเหลือสัก 50% 25% ในการลดน้ำตาลลง
ลดน้ำตาล
อะไรประมาณนั้นแล้วก็ควบคุมเช่นโอเควันนี้เรากินชาไข่มุกนะพรุ่งนี้เราไม่กินเราค่อยๆลดลงเราเปลี่ยนเป็นน้ำแดงเบาๆไหม1ช้อนชา1ช้อนโต๊ะอะไรอย่างนี้
หรือถ้าอยากกินของหวานเลือกกินผลไม้แทนมันก็ช่วยให้สดชื่นเหมือนกันแทนที่จะกินแบบเค้กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะเปลี่ยนมากินสตรอเบอรี่หรือว่าฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้
ใช่ อืม
ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะแล้วจะบอกว่าที่ความภาคภูมิใจคือที่เราอะไปลอง
อืม
วัดความเผาผลาญของเราอะเท่ากับว่าของออมอะคือเผาผลาญเหมือนอายุ19ของออมเหมือน 18คือดีใจมากว่าตอนนี้ฉัน29ใช่ปะก็เหมือนแบบเผาผลาญเหมือนเด็กอายุ19แสดงว่าสิ่งที่เราทำอะก็ไม่สูญเสียคือสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเรากินเยอะแล้วเผาผลาญไม่ดีอะคือมันจะไปสะสมเข้าใจปะแต่ถ้าเราทำจนเป็นนิสัยอะเราเผาผลาญดีต่อให้คุณอายุเยอะขึ้นแล้วเผาผลาญเหมือนเด็กมันก็โอเคไง
อ๋อเหมือน 18 อืม
จริงไหมล่ะแล้วก็กินได้เท่าเดิม โดยที่ร่างกายเราก็ยังดีอยู่
ถูกต้อง
เข้าใจใช่ไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาสรุปให้คร่าวๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเผื่อฟังแล้วก็แบบเอ๊ะตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ สรุปเป็นข้อๆเลยนะ ก็คือข้อแรกกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างพวกเราก็คือแนะนำกรีนสลัด
กรีนสลัด
ทานง่ายอร่อยแล้วก็
ถูกต้องแนะนำสลัด
มีหลายรสมากนะคะ เขาจัดเป็นคอร์สให้อย่างออมกิน3วันอย่างเงี้ยวันละ 1,200 แคลอรี่ มีทั้งหมดสลัด 8 เมนูด้วยกันคือไม่ซ้ำไม่ว่าจะเป็นแบบอกไก่คุณยาย สลัดแซลมอน
สลัดโซบะสลัดพิซซ่า
สลัดผลไม้ สลัดต้มยำกุ้ง หรือว่าอกไก่แกงกะหรี่
ถูกแล้วมีโยเกิร์ตด้วยอร่อยมากชอบมาก
ใช่โยเกิร์ตเขาก็มีทั้งพีชบลูเบอรี่แล้วก็เมสเซียด้วย
บลูเบอรี่ ใช่แล้วก็ส่ง Delivery ต่างจังหวัดได้ด้วยกรุงเทพก็ได้หน้าร้านก็มีทั้งที่ทองหล่อและที่อารีเก๋
ใช่ อันนี้ก็คือการกิน 2 นะคะ ก็คือออกกำลังกายให้ได้อาทิตย์ละประมาณ 2-3 วัน
ๆอันนี้คือจำเป็นมากต้องมีวินัยนะจริงๆออกกำลังกาย
3 นะคะ ก็คือไม่เครียดมากจนเกินไป
ไม่กดดันตัวเองจนเกินไป
4 ก็คือดื่มน้ำเยอะๆวันละกี่ลิตรดีคะ
อย่างออมเนี่ยก็คือ 2-3 ลิตรก็คือดื่มน้ำไปเลยเยอะๆการดื่มน้ำจะช่วยให้เรานะคะหน้าใสแบบนี้ด้วยแล้วก็ทำให้การขับถ่ายดีของที่มันไม่ดีก็จะออกไปอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นแบบ 4 ข้อหลักๆที่ทำจริงแล้วก็เห็นผลเนาะ ก็เพื่อนๆลองทำดูได้แล้วก็มาบอกด้วยว่า work หรือเปล่า
work หรือเปล่าแต่เราก็จะเป็นประมาณนี้
เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวอ๋อมจะถ่ายให้ดูแล้วกันว่าแบบอีก2วันหลังจากเนี้ยอ๋อมทานอะไรบ้างเพื่อนๆจะได้แบบไปทานตามกันเผื่อชอบหุ่นของอ๋อมอยากจะได้หุ่นแบบนี้อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่มาฝากทุกคน
เออ ถูกต้องค่ะแล้วไว้ไปติดตามกันคลิปหน้านะคะว่าจะมีอะไรดีๆมาบอกอีกค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย กินต่อค่ะ
กินต่ออร่อยมาก
หิวค่ะ
ฉันบอกของฉันโคตรอร่อยพี่ออม
ฉันก็อร่อยจ้ะ
กินแบบเพลินมากจ้ะแม่